สวัสดีครับ
ครับ สวัสดีครับครับ ขอต้อนรับเข้าสู่รายการ CRRU ที่นี่มีคำตอบกับผมมวลชนเตวิยะหน่วยสื่อสารการตลาดนะครับ วันนี้เราได้รับเกียรติครับจากท่านอาจารย์นะครับ อาจารย์ดรกฤตเมธบุญนุ่นนะครับ ประธานสาขาวิชา ยุทธศาสตร์การพัฒนาภูมิภาค และท่านอาจารย์โกมิน ดรโกมินวังอ่อนนะครับ กรรมการผู้รับผิดชอบหลักสูตร ยุทธศาสตร์การพัฒนาภูมิภาคนะครับ วันนี้ท่านทั้งสองท่านนะครับจะมาคุยถึงเรื่อง หลักสูตรนะครับ สาขาวิชายุทธศาสตร์การพัฒนาภูมิภาคครับในในประเด็นแรกครับอาจารย์อยากให้อาจารย์ทั้งสองท่านนะครับ คุยเรื่องเกี่ยวกับประวัติความเป็นมาของสาขานี้ครับ
ประวัติของสาขาวิชายุทธศาสตร์การพัฒนาภูมิภาคเนี่ยเราเริ่ม ต้นหลักสูตรตั้งแต่ปีพ.ศ. สองพันห้าร้อยสี่สิบแปด
ครับ
โดยการก่อตั้งของอาจารย์ดรวรรณรัตนพงศ์ท่านอดีต
ครับ
คณบดีสำนักวิชาสังคมศาสตร์
ครับ
ครับซึ่งก็ ท่านได้บริหารหลักสูตรมาตั้งแต่ปี สี่สิบแปด จนจนถึงปี
ครับ
หกสิบสอง ก็คือปีที่แล้วท่านก็เกษียณไปแล้วก็ผมก็ได้มารับตำแหน่งต่อนะครับ
ครับ ครับ
โดยโดยประวัติความเป็นมาของหลักสูตรเนี่ยเรามุ่งเน้นในเรื่องของการพัฒนาองค์ความรู้
ครับ
สร้างองค์ความรู้ใหม่ของ นักศึกษาที่เข้ามาเรียน
ครับ
ในระดับ จี เอ็ม เอส ก็คือ
ครับ
อนุภาคลุ่มแม่น้ำโขง
แสดงว่าหลักสูตรที่จริงๆแล้วก็หมายถึงหลักสูตรที่เป็นนานาชาติใช่ไหมครับของของของ จี เอ็ม เอส
ใช่ครับ
ในเขตลุ่มน้ำโขง
ใช่ครับเขตเป็นองค์ความรู้ของลุ่มน้ำโขง
ครับ
นักศึกษาที่เข้ามาเรียนเนี่ยจะเน้นในเรื่องของการได้รับองค์ความรู้จาก
ครับ
การพัฒนายุทธศาสตร์เพื่อไป
ครับ
ต่อยอดองค์ความรู้ของตัวเองในอนุภาคลุ่มน้ำโขง
ครับ
ครับ
ครับในส่วน การเรียนการสอนครับอาจารย์การเรียนการสอนเนี่ย เป็นเป็นอย่างไรบ้างครับในในในหลักสูตรนี้ครับ
เราเราเรามองในแง่ของหลักสูตรก่อน
ครับครับ
หลักสูตรเนี่ยก็คือเป็นสาขาวิชาที่ตอบโจทย์ต่อการบริหารการพัฒนา
ครับ
ท้องถิ่นโดยการเชื่อมโยงกับเขตภูมิภาคอนุภูมิภาคลุ่มน้ำโขงซึ่ง
ครับ ครับ
เมื่อพูดถึงอนุภูมิภาคลุ่มน้ำโขงก็จะมี
ครับ
ของเราก็คือประเทศไทยพม่าลาวเวียดนามแล้วก็จีนโดยเฉพาะยิ่งจีนเป็นเป็นประเทศที่สำคัญมากในในในช่วงนี้นะครับ
ครับ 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 ครับ
ลักษณะของการจัดการเรียนการสอนก็จะเชื่อมโยงองค์ความรู้ในอนุภาคลุ่มแม่น้ำโขงเราจะเน้นในเรื่องของมนุษยวิทยาและก็องค์ความรู้ในเรื่องของการจะทำแผนยุทธศาสตร์การพัฒนา
ครับ ครับ ครับ
รวมทั้งการต่อยอดไปในกระบวนการวิจัยการสร้างองค์ความรู้ใหม่
ครับ ครับ
นะครับเป็นการสร้างองค์ความรู้ของผู้เรียน
ครับ
นะครับของผู้เรียนแล้วก็ เมื่อจบไปแล้วเนี่ยก็สามารถนำไปสร้างองค์ความรู้ใหม่ให้กับตนเอง ลักษณะ เฉพาะหรือลักษณะพิเศษของสาขาวิชานี้คือมีความหลากหลาย
ครับ ครับ
ผู้เรียน ไม่ได้มาจากที่เดียวกัน บางคนก็เป็นผู้ประกอบการ บางคนก็เป็นนักวิชาการ บางคนก็เป็นเอ่อข้าราชการระดับสูง
ครับ
แต่ละคนก็จะเอ่อมีจุดเน้นของตัวเองที่แตกต่างกัน
ครับ
บางคนก็เอ่อมาจากสายวัฒนธรรม บางคนก็มาจากเอ่อสาย เอ็น จี โอ
ครับ
แต่ละคนก็เป้าหมายแตกต่างกัน แต่ว่าอ่าโดยจุดเด่นของสาขาวิชานี้คือความเป็นเลิศทางด้านการบริหารการพัฒนา โดยเฉพาะยิ่งเรื่องของยุทธศาสตร์การพัฒนาภูมิภาค
ครับ
ครับ เอ่อในขณะเดียวกันเนี่ยเมื่อทุกคนจบหลักสูตรออกไปแล้วเนี่ยแน่นอนว่าความเป็นเลิศของสาขานี้คืออาความสามารถในการจัดทำแผนยุทธศาสตร์การพัฒนาภูมิภาค
ครับ
นะครับ เมื่อใช้คำว่ายุทธศาสตร์การพัฒนาเนี่ยกับภูมิภาคนี้จะแตกต่างกัน ยุทธศาสตร์การพัฒนาคือองค์ความรู้ในด้านการจัดทำแผน แต่พอเพิ่ม keyword คำว่าภูมิภาคไปเนี่ยก็จะมีองค์ความรู้เกี่ยวกับเอ่อสี่ประเทศหลัก ๆ ที่ผมได้เกริ่นนำไปตั้งแต่เมื่อกี้
ครับ
นะครับว่าเอ่อเมื่อจบไปแล้วสามารถนำตัวเองนำองค์ความรู้ของตัวเองเนี่ยไปบริหารจัดการพื้นที่ จี เอ็ม เอส ได้
ครับ
นะครับบางคนเป็นเอ่อผู้ประกอบการจบจากเราไปแล้วก็สามารถค้าขาย
ครับ
อ่ากับนานาประเทศในแถบ จี เอ็ม เอส ได้โดยใช้องค์ความรู้ที่ได้รับจากจากเราเนี่ยครับ
แสดงว่าหลักสูตรนี้ก็คือเขาได้รู้ในเรื่องของภูมิภาค รวมทั้ง จี เอ็ม เอส ด้วย
ใช่ครับ
เขาเลยไปต่อยอดในการทั้งการพัฒนา
ใช่ครับ
นะครับ ทั้งการทำธุรกิจด้วย
ใช่ครับ
นะครับแสดงว่าไม่ไม่ได้จำกัดแต่เชิงเชิงเชิงวิชาการถูกต้องไหมครับ
อืมอ่าจริง ๆ แล้วเราจบไป
ครับ
อ่ะแน่นอนว่าเป็นนักวิชาการแล้วส่วนหนึ่ง
ครับ ครับ
แต่อีกส่วนหนึ่งก็คือออกไปแล้วสามารถบริหารจัดการองค์กรตัวเองได้เลย
ครับ
นะครับอ่าเป็นข้าราชการระดับสูงของจังหวัดเชียงราย
ครับ
อ่าก่อนมาเนี่ยก็ยังอ่ามีเขาเรียกว่าไม่รู้รอบในเรื่องของ จี เอ็ม เอส
ครับ
แต่พอจบไปปุ๊บรู้รอบเลย เรื่องของลาวเรื่องของเวียดนามเรื่องของจีนเรื่องของพม่า
ครับ ครับ ครับ
นะครับก็สามารถเอ่อบริหารจัดการพื้นที่
ครับ
หรือเชื่อมโยงจังหวัดเชียงรายกับ
ครับ
อ่าพื้นที่ประเทศเพื่อนบ้านได้
ครับครับ
ตรงนี้ถือว่าเป็นเอ่อสิ่งที่ได้จากสาขาวิชาเรา
ครับ ถ้าเจาะเข้าไปในส่วนของการเรียนการสอนนะครับ
ครับ
แสดงว่าอาจารย์บอกว่าเขารู้รอบมากขึ้นเนี่ยแสดงว่ากระบวนการเรียนการสอนมันต้องมีการอ่าวิจัยหรือการลงพื้นที่หรือว่าการทำอะไรต่างๆ
ใช่
เพื่อที่จะได้องค์ความรู้ตรงนี้มาไม่ทราบว่าอาจารย์ขออธิบายอาจารย์อธิบายนิดหนึ่งครับว่า
ใช่
นักเรียนที่มาเรียนเนี่ยเขาจะได้อะไรบ้างจากการเรียนการสอนที่ที่ที่เขานำที่เขาได้ความรู้เนี่ยไปใช้งานนะครับ
มีหก step ครับ
ครับ
step แรกเลยก็คือปฏิบัติจริงเลย
ครับ
เราอย่าลืมว่า
ครับ
ในระดับปริญญาเอกเนี่ยเราเราทฤษฎีเราเราเราหลาย ๆ คนรู้แล้ว
ครับ
แต่ในขณะเดียวกันเมื่อรู้แล้วเนี่ยส่วนใหญ่จะนำไปปฏิบัติจริงในห้องเรียน
ครับ ครับ
เราจะใช้กระบวนการเรียนการสอนแบบสัมมนา
สัมมนานะครับ
วิพากษ์
ครับ
วิพากษ์สิ่งที่ตัวเองมี
ครับ
แล้วก็นำมาสร้างองค์ความรู้ใหม่ในชั้นเรียน
ครับ
เมื่อวิพากษ์ได้แล้วอ่ะเปรียบได้เหมือนกับเป็นทฤษฎีหนึ่ง
ครับ ครับ
ของของแต่ละสาขาวิชา
ครับ
จากนั้นเนี่ยก็นำไปสู่การอ่า ใช้ทฤษฎีจริงในหน่วยงานของตัวเอง
ครับ
ถ้าใครจะเป็นผอวัฒนธรรม
ครับ
ลูกศิษย์เราเนี่ย
ครับครับ
ท่านทัศนีก็อยู่ที่วัฒนธรรมจังหวัดก็ก็จะเอาองค์ความรู้ที่ได้จากห้องเรียนเนี่ยสามารถนำไปใช้ได้จริงในหน่วยงาน เพราะว่าองค์ความรู้ในห้องเรียนนี่เป็นระดับดุษฎีบัณฑิตเพราะนั้นนำไปใช้ได้
ครับ
ในขณะเดียวกันเราไปศึกษาดูงานในประเทศแถบ จี เอ็ม เอส ซึ่งซึ่งเมื่อเมื่อปลายปีที่แล้วผมก็ไปกับดรโกมินไปที่เชียงตุง
ครับ
อยากให้ดรโกมินเล่าให้ฟังว่าที่เชียงตุงเจอ
ลองลองลองคุยสักนิดว่า
ใช่
ตัวนักศึกษาด้วยใช่ไหมครับหรือ
ใช่ครับ
หรืออาจารย์ด้วยทั้งนักศึกษาทั้งอาจารย์เลยนะครับไปเชียงตุงคราวนี้ ได้อะไรมาแล้วก็ไปไปดูเกี่ยวกับอะไรครับอาจารย์ครับ ครับ
ก็ก็มีกิจกรรมหลายๆอย่างนะครับที่เราพานักศึกษาเข้าไปศึกษา
ครับ
นะครับดูงานนะครับก็มีทั้งไปศึกษาที่วิทยาลัยนะครับในในรัฐใน
เลยจิเออมหาวิทยาลัยเชียงตุง
มหาวิทยาลัยเชียงตุงนะนะครับก็ได้ได้ได้รับความรู้อะไรมากมายได้เห็นประสบการณ์และเกี่ยวข้องกับวิธีคิดในการวิจัยของอาจารย์ที่โน่นเขาจะทำอย่างไรในเชิงพื้นที่ในเชิงมนุษยวิทยาต่างๆนะครับเราก็ได้มีการทำข้อถกเถียงคุยกันนะครับแลกเปลี่ยนเรียนรู้อะไรมากมายนะครับ
ครับ
นอกจากนั้นก็ได้ไปศึกษาดูพื้นที่ชุมชนที่อาจจะเป็นพื้นที่ชุมชนห่างไกลชายขอบบ้างนะครับทั้งชุมชนเมืองและชุมชนชายขอบก็เป็นการสร้างประสบการณ์เรียนรู้นะครับเพื่อนำเอามาประยุกต์ใช้ในการที่จะจะทำยุทธศาสตร์หรือว่ามีการประยุกต์ใช้ใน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 การจัดการเรียนการสอนด้วยแล้วก็ในการทำงานของนักศึกษาด้วยนะครับอีกสิ่งหนึ่งที่สำคัญก็คือกลุ่มวิชาของพวกเราเนี่ยเราก็ได้สร้างเน้นแล้วครับแน่นอนครับกลุ่มวิชาเกี่ยวกับเรื่องของอนุภาคลุ่มน้ำโขงนอกจากนั้นเรายังมีขยายไปเรื่องของกลุ่มวิชาทางด้านการเกษตรสิ่งแวดล้อมนะท่านนะครับเรื่องของทางสังคมวัฒนธรรมสาธารณสุขต่างๆนะครับที่เกี่ยวข้องเพราะฉะนั้นการสร้างยุทธศาสตร์เนี่ยสร้างนักยุทธศาสตร์ขึ้นมา จำเป็นจะต้องมีการทำความเข้าใจเกี่ยวกับองค์ความรู้ที่หลากหลายในประเด็น
ครับอันนี้คือเราลงพื้นที่จริงไปเลยเราพาทั้งอาจารย์ทั้งลูกศิษย์ไปศึกษาร่วมกันอาจารย์ก็ไปคอยไกด์คอยแนะนำใช่ไหมครับเพื่อนำองค์ความรู้มาใช้มาต่อยอดอันนี้คือเป็นเป็นที่เชียงตุงนะครับมีที่ไหนบ้างครับที่ที่ที่ไปครับอาจารย์
นอกจากเชียงตุงแล้ว ตอนก่อนหน้านี้ เราเราศึกษาดูงานในพื้นที่ของจังหวัดเชียงรายและใกล้เคียงแต่ว่าเป็นในเรื่องของการเชื่อมโยงระหว่าง จี เอ็ม เอส กับกับจังหวัดเรา ซึ่งตัวนี้เป็นเป็นจริงๆแล้วเป็นเป็น keyword หลักของรายวิชาหลายๆรายวิชาที่เราเรียนเหมือนอย่างรายวิชานิเวศวิทยาลุ่มน้ำโขงเนี่ยส่วนใหญ่เราจะเรียนนอกพื้นที่นอกพื้นที่มหาวิทยาลัยซึ่งจะให้นักนักศึกษาเนี่ยไปดูสภาพจริงรวมทั้งข้ามไปฝั่งลาว ไปดูว่าการเชื่อมโยงทางธุรกิจระหว่างเรากับลาวเนี่ยมันมีหน้าตาอย่างไรซึ่งคณาจารย์ที่มีความสามารถของสาขาเราอย่างอย่างผู้ช่วยศาสตราจารย์ดรนาวินพรหมใจสานี่ถือว่าเป็นผู้เชี่ยวชาญในพื้นที่มากเพราะฉะนั้นถ้าถ้าถ้าเรียนในหลักสูตรนี้ก็จะเจอดรนาวินความรู้ในการพัฒนาพื้นที่ต่อไป
ครับอาจารย์พอแนะนำได้ไหมครับว่าในส่วนวิทยานิพนธ์ที่ นักศึกษาได้ลงไปเนี่ย หัวข้อที่น่าสนใจที่อาจารย์ได้ดูมาเนี่ยมีหัวข้อไหนบ้างครับที่ที่ที่น่าสนใจที่เราอยากจะคุยกับกับกับผู้ชมนะครับว่าเป็นงานน่าสนใจแล้วก็อยากให้ติดตามมีมีไหมครับครับ
อย่างอย่างส่วนหนึ่งเนาะตอนนี้ผมก็ได้ดูแลวิทยากรของนักศึกษาปริญญาเอกของเรานะครับอย่างเช่นคุณสมภพจันทรการ
ครับ
นะครับอันนี้ท่านก็เป็นผู้อำนวยการศูนย์พัฒนาการศึกษาเพื่อเพื่อลูกหญิงและชุมชนนะครับก็ก็เป็นส่วนหนึ่งครับที่ท่านกำลังศึกษาวิจัยเกี่ยวกับเรื่องของแรงงานกลุ่มที่เป็น แรงงานย้ายถิ่นข้ามชาติชาวไตชาวไทยนะครับชาวไทยในจังหวัดเชียงรายนะครับก็เป็นประเด็นท้าทายนะครับว่า ข้อสรุปในเชิงยุทธศาสตร์และก็การจะทำเชิงยุทธศาสตร์เนี่ยนะครับจะนำไปสู่การบูรณาการวิธีการแนวทางในการ ช่วยเหลือและก็บริหารจัดการกลุ่มแรงงานเหล่านี้ได้อย่างไร
เป็นเป็นการทำวิจัยนอกราชอาณาจักร ไปไปทำที่ พม่า
ครับ
ไปทำที่พม่าแล้วก็ไปเก็บข้อมูลจากกลุ่มไตทั้งหลายแหล่แล้วก็นำมาสร้างเป็นองค์ความรู้ซึ่งตอนนี้ก็เก็บข้อมูล
แสดงว่าตรงนี้เนี่ยมันมันมันเกิดจากปัญหามันเกิดจากปัญหาที่เกิดขึ้นถูกต้องไหมครับ
ใช่ครับ
มันเป็นปัญหาที่กระทบกับเรา
ใช่ใช่ครับ
แทนที่เราจะแก้แก้ไขปัญหาที่เรา
ครับ
ในทางยุทธศาสตร์การพัฒนาเรามองว่าเราควรที่จะไปแก้ปัญหาที่ต้นเหตุ
อันนี้เป็นหนึ่งยุทธศาสตร์ว่าบางอย่างเราไม่สามารถแก้ในในในจุดที่เรามีในบ้านเราได้แต่ตรงนี้คือเราไปศึกษาแล้วก็มันก็ส่งผลกระทบต่อ ต่อจุดเริ่มต้นเราไปแก้ที่จุดเริ่มต้นใช่ไหมครับ
การเคลื่อนย้ายแรงงานจากประเทศต้นทางครับค่อนข้างจะมีได้ข้อมูลที่ละเอียดครบถ้วนมากครับเข้ามาจังหวัดเชียงรายจะเป็นอย่างไร
บางบางท่านเหมือนทัศนีดอนเนตรเนี่ยซึ่งเป็นผู้อำนวยการกลุ่มส่งเสริมวัฒนธรรมของวัฒนธรรมจังหวัดเชียงรายเนี่ยทำวิจัยเกี่ยวกับเส้นทางท่องเที่ยวจากเชียงตุง
ครับอันนี้อันนี้เป็นน่าสนใจนะเพราะเมืองบ้านเราเป็นเมืองท่องเที่ยว
ใช่ครับ
ใช่ไหมครับ
แทนที่ว่าเราจะทำวิจัยวิจัยเฉพาะในเชียงรายเราไปทำที่เชียงตุงแล้วก็ ทำเป็นเส้นทางท่องเที่ยวจากเชียงตุงนี่มาเชียงรายแล้วก็เชื่อมไปที่สามจังหวัดภาคเหนือตอนบน
ครับอันนี้ก็คือเป็นการเชื่อมโยงการท่องเที่ยวที่ว่าถ้าใครมาเชียงราย
ใช่
ยังมันยังมีประตูไปสู่เชียงตุง
ใช่
แล้วเชียงตุงยังมีอะไรที่มันน่าสนใจ คือกลายเป็นว่ามันไม่ได้ได้เฉพาะในส่วนของ รู้แค่ว่าว่ามีอะไรมันยังเกิดธุรกิจท่องเที่ยวด้วย
ใช่ครับ
ใช่ไหมครับ
ใช่ครับ
อีกหนึ่งที่ความภาคภูมิใจของพวกเราก็คือมีมีบัณฑิตนะ
ใช่
เราได้ผลิตด็อกเตอร์ไปหลายท่านหลายคนนะครับ
ใช่ครับ
ก็อย่างเช่นคุณดรโซเฟีย
ครับครับ
นี่ก็เป็นประธานสภาวัฒนธรรมที่อำเภอแม่สายนี่ก็เป็นอีกหนึ่งความภาคภูมิใจของของพวกเรา
ครับ ครับ
นะครับนอกจากนั้นยังมีมีดรสันศรียา
สันศรียาเป็นเป็นนายกเทศบาล
ครับ
เวียงเหนือ
ครับ
ซึ่งก็ได้เอาวิชาความรู้ที่ได้จากเราเนี่ยครับไปพัฒนาองค์กรของตัวเอง
ครับ
นะครับ
ดรสุพจน์ทนทาน
ใช่สุพจน์ทนทานก็อยู่ที่จังหวัด
ครับ
หลาย ๆ ท่านก็ก็ก็จบจากเรา
ครับ ครับ
แล้วก็ได้เอาความรู้ที่เกี่ยวกับยุทธศาสตร์การพัฒนาภูมิภาคเนี่ยไปใช้
ครับ
ก็อย่าลืมว่ายุทธศาสตร์การพัฒนาภูมิภาค
ครับ
หรือยุทธศาสตร์การพัฒนาเนี่ยมันไม่ได้หายไปไหนจากองค์กรเพราะมันเป็นเป็นเครื่องมือในการพัฒนาองค์กรเพื่อไปสู่เป้าหมายให้ได้
ครับ ครับ ครับเพราะผมเท่าที่ทราบจากจากบัณฑิตที่จบไป โดยส่วนใหญ่ก็เป็นผู้ดูแลในด้านนั้นๆ
ใช่
ใช่ไหมครับเพียงแต่ว่าพอได้ลงองค์ความรู้ตรงนี้ไปเนี่ยเขาสามารถที่จะเข้าใจ หรือว่าเข้าไปพัฒนาในสิ่งที่เป็นปัญหา ในสิ่งที่ต้องการให้พัฒนาต่อไปได้ดียิ่งขึ้นใช่ไหมครับเพราะว่าที่ที่อาจารย์พูดถึงเนี่ยเขาดูแลในแต่ละด้าน ซึ่งเกี่ยวกับท้องถิ่นล้วนๆเลย
ครับ
ครับ
มองในเขามีความสามารถในการมองภาพภาพรวมได้ดีขึ้น
ครับ
จากจากเอ่อตอนจบปริญญาโทมาพอจบปริญญาเอกปุ๊บเนี่ยมองในภาพรวมมากยิ่งขึ้น
ครับ
และรู้ว่าจะต้องทำอย่างไรกับ
ครับ ครับ
ปัญหาที่องค์กรมีอยู่
ครับ
จะไปสร้างองค์ความรู้ใหม่ หรือจะไป
ครับ
วิจัยต่อยอดนั่นขึ้นอยู่กับว่ามุมมองของนักศึกษาที่เราให้ไป
ครับ ครับ
ส่วนใหญ่ก็ก็ก็จะดี
ครับ
ค่อนข้างเยอะครับ
แต่ดูแล้วส่วนใหญ่เป็นลักษณะการลงพื้นที่จริง
ลงพื้นที่จริงครับ
ครับฉะนั้นงานที่ลักษณะเป็น coursework อยู่จะไม่ไม่ค่อยมากเท่าไหร่ จะเน้นเชิงวิจัย เน้นเชิงลงพื้นที่ อันนี้นี่ถูกต้องไหมครับอาจารย์
คือคืออย่าลืมว่าการเรียนการสอนในระดับปริญญาเอกเนี่ย
ครับ ครับ ครับ
เอ่ออาจารย์เป็นแค่โค้ช
ครับ
อ่าหลาย
ครับ
ๆ หลาย ๆสำนักเรามองเลยว่าบางทีนักศึกษาเนี่ยเก่งกว่าอาจารย์อีก
ครับ ครับ ครับ
เอ่อบางครั้งที่ผมสอนเนี่ย
ครับ
เลเวลของนักศึกษานี่สูงกว่าอาจารย์อีก
ครับ ครับ
ผมก็มีหน้าที่ในการอ่า ทำให้กรอบที่เราสร้างเอาไว้เนี่ยสามารถ
ครับ ครับ
นำไปสู่ประโยชน์ของนักศึกษาได้
ครับ
อ่าให้นักศึกษาสามารถนำกรอบที่เราวางไว้เนี่ยไปใช้ประโยชน์
ครับ
ในขณะเดียวกันก็เอ่อนำไปสู่การจัดการองค์กรของตัวเอง
ครับ
นะครับ
ครับ งั้นแสดงว่าในในส่วนขององค์ความรู้เนี่ยนักศึกษาหลายท่านละอาจจะมีความรู้ในเฉพาะด้านที่เขาทำงานอยู่เนี่ยมากกว่าอยู่ละ
ใช่ ใช่ครับ
แต่ของเราเป็นลักษณะการ coaching
ใช่ครับโค้ช
นะครับเป็นการเป็นการแนะนำแนะแนวหรือว่าอ่าเชื่อมโยง
ใช่ ใช่ครับ ใช่
นะครับองค์ความรู้นะครับให้กับนักศึกษา
ใช่ครับ ใช่
ได้พัฒนาต่อยอดไป อันนี้คือหลักหรือหัวใจสำคัญของของการเรียนในระดับปริญญาเอกถูกต้องไหมครับอาจารย์
ใช่ครับ
ครับผม แล้วก็ในในส่วนที่อ่า ความท้าทายครับอาจารย์ ความท้าทายของของสาขาเนี่ยณปัจจุบันเราอยู่ในยุคของอาจจะเป็น ห้าจี หกจี แล้วกันเนี่ย ในสาขาตอนนี้นะครับอ่า อ่าความท้าทายใหม่ ๆ ที่เกิดขึ้นในยุคที่มันมีการเปลี่ยนแปลงทั้งโควิดเองที่ทำให้รูปแบบการเรียนการสอนเป็นออนไลน์ ในในส่วนของสาขามีการดำเนินการหรือการอ่าปรับตัวอย่างไรบ้างครับใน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 สภาวะตอนนี้ครับอาจารย์ครับ
ในในช่วงภาคการศึกษานี้แล้วก็มีการจัดการเรียนการสอนแบบในรูปแบบออนไลน์นะครับนะก็ก็เป็นหลักก่อนนะ
ครับ ครับ ครับ
ถึงอย่างไรเนี่ยนะครับก่อนหน้านั้นหรือว่าในระยะถัดไปนะครับ
ครับ
การเรียนการสอนของเราเนี่ยเราก็เน้นเรื่องของการพบกลุ่มการดูแลนักศึกษาในทุกๆครั้งที่เราจัดคอร์สการเรียนการสอน
ครับ
นะครับเราจะมีทั้งการเรียนการสอนในภาคทฤษฎี
ครับ
นะครับแล้วก็ลงภาคพื้นที่ในภาคปฏิบัติด้วย
ครับ ครับ
นะครับก็คาดหวังว่านักศึกษาเนี่ยนะครับ
ครับ
จะได้เรียนรู้ทั้งภาคทฤษฎีและภาคปฏิบัติด้วยก็ถือว่า หลายๆอย่างเนี่ยมันก็เป็นความท้าทายนะนะครับในการที่จะสร้างนักยุทธศาสตร์การพัฒนานะครับที่จะอธิบายและก็ทำความเข้าใจนะครับเกี่ยวกับการขับเคลื่อนตัวของประเทศมหาอำนาจใหญ่ๆอย่างเช่นประเทศสหรัฐอเมริกาประเทศจีนนะครับซึ่งกำลังที่จะเป็นประเทศที่มีการขับเคลื่อนเศรษฐกิจขนาดใหญ่นะครับเราจำเป็นจะต้องมีการทำความเข้าใจในเชิงยุทธศาสตร์หลักคิดของผู้นำเขาคิดอย่างไรนะครับอีกทั้งการก้าวย่างของการปฏิวัติอุตสาหกรรมรวมทั้งเทคโนโลยีใหม่ๆนะครับนักยุทธศาสตร์ก็จะเป็นจะต้องมีการทำความเข้าใจในสิ่งที่เป็นปรากฏการณ์ที่มันเกิดขึ้นนวัตกรรมใหม่ๆที่มันเกิดขึ้นนะครับเพื่อที่จะนำเอามา ประยุกต์ใช้ในการอธิบายหรือเขียนหลักคิดหลักการในเชิงยุทธศาสตร์ที่จะนำเอามาใช้ในการพัฒนาต่อไป
พูดง่ายคือผู้เรียนจริงๆแล้วจะต้องสร้างยุทธศาสตร์เป็นตั้งแต่เรียนปีแรก
ครับ
ถ้ามีปัญหาเขาก็ต้องรู้จักสร้างยุทธศาสตร์ในการแก้ไขปัญหาอย่างอย่างโควิดเนี่ยแน่นอนว่าทางมหาวิทยาลัยก็ดีทางสาขาวิชาก็ดีเนี่ยเราได้สร้างยุทธศาสตร์ของเราไว้แล้วแต่นักศึกษา เขาก็ต้องฝึกการสร้างยุทธศาสตร์ของตัวเองว่าเขาจะแก้ไขปัญหาอย่างไรปกติแล้วเกือบทุกรายวิชาที่เราเราจัดการเรียนการสอนเนี่ยต้องลงพื้นที่ ถ้าเราไม่ได้ลงแล้วนักศึกษาจะต้องทำอย่างไรซึ่งซึ่งตัวนี้เป็นตัวเขาเรียกว่า challenge นะคือฝึกให้เขามี ความท้าทายในการจัดการเรียนการสอนโดยเฉพาะกับตัวเอง
ครับแสดงว่ามันมีข้อจำกัดอย่างเช่นช่วงนี้เนี่ยข้อจำกัดก็คือการการลงพื้นที่
ใช่
ถ้าไม่ลงพื้นที่
จะต้อง
ทำอย่างไรอันนี้คือหนึ่งในเรื่องของยุทธศาสตร์ที่ต้องคิดที่จะต้องจัดการกับตรงนี้ให้ได้
ครับใช่ครับใช่ครับ
ครับแล้วก็ในในส่วนของระดับบัณฑิตศึกษาที่เป็นระดับปริญญาเอกนะครับปัจจุบันผมทราบว่ามีสองหลักสูตรแบบที่พูดง่ายๆคือหนึ่ง หนึ่งจุดหนึ่ง กับ สองจุดหนึ่ง ใช่ไหมครับไม่ทราบว่าตอนนี้การเรียนการสอนเนี่ยในลักษณะของปอเอกปัจจุบันเป็นลักษณะหลักสูตรแบบไหนครับ
เราเปิดทั้งสองสองรูปแบบการเรียนก็คือรูปแบบกหนึ่งเมื่อก่อนเขาเรียกกเรียกคอนะครับกหนึ่งกับกสอง
ครับ
กหนึ่งก็คือ ไม่ต้องเข้าคลาสก็คือทำวิทำวิทยานิพนธ์อย่างเดียวก็จะมีตั้งแต่วิทยานิพนธ์หนึ่งไปจนถึงวิทยานิพนธ์สี่นะครับแต่ว่าในส่วนนั้นเนี่ย คนที่จะต้องมาเรียนกับเราได้นี่จะต้องอย่างน้อยๆต้องมีความรู้เกี่ยวกับ ยุทธศาสตร์การพัฒนาภูมิภาค
แสดงว่าควรจะต้องจบมาทางสายนี้
สายนี้
ถึงจะ น่าจะเหมาะจะบอกว่าว่าน่าจะเหมาะกับการเรียนในสายกอใช่ไหมครับ
แต่ถ้าอยากจะเรียนจริง
ครับ
หนึ่งจะต้องผ่านการทำวิจัยมาก่อนไม่ว่าจะเป็นสายอะไรก็แล้วแต่แล้วก็สองเนี่ยถ้าอยากเรียนจริงก็ต้องมา coursework กับเราสักประมาณหกหน่วยกิต
ครับ
ในเรื่องของการจะทำแผนยุทธศาสตร์
ครับ
ส่วนอีกรูปแบบหนึ่งก็คือรูปแบบ สองจุดหนึ่ง หรือกสองตัวนี้ จัดการเรียนการสอนปกติก็คือ มีนักศึกษาเข้ามาทุกรุ่นก็เราก็จะจัดการเรียนแบบ coursework ก่อนแล้วก็ทำวิจัย ก็จะอยู่ในห้วงระยะเวลาสองปีสองปีนี้ ลักษณะพิเศษของหลักสูตรเราเนี่ยตรงที่ว่าเรามีวิทยานิพนธ์ เป็นรายวิชา หนึ่งถึงสี่วิทยานิพนธ์หนึ่งว่าด้วยเรื่องของการสอบเค้าโครงถ้านักศึกษาผ่านวิทยานิพนธ์หนึ่งได้เนี่ย
ครับ ครับ ครับ
ก็จะไปสอง สาม สี่ซึ่งเป็นเรื่องของการเก็บข้อมูลและก็การจัดทำเล่ม
อ่าครับ อ่าตรงนี้ครับอาจารย์ที่อาจารย์บอกว่ามีความพิเศษหนึ่งถึงสี่
คือมันเป็นล็อกล็อกไม่ให้นักศึกษาออกนอกกรอบการทำวิจัย
มี ครับ ครับ ครับ
ถ้าเมื่อไหร่ ไม่มีลักษณะรายวิชาแบบนี้
ครับ
อาจารย์จะเหนื่อยและนักศึกษาที่จะหายไปเพราะว่า
แสดงว่าเดิมเดิมทีถ้าเกิดทั่วๆไปอาจจะไม่ใช่เป็นหนึ่งถึงสี่ถูกต้องไหมครับ
ครับ ใช่ครับเป็นแค่วิทยานิพนธ์เฉยๆครับ
แบบ นะครับผมผมรู้สึกว่าจะมีอย่างเดียวถูกต้องไหมครับอย่างเดียวแล้วก็ อาจารย์จะเจอปัญหาว่าเขาออกไปไหนไม่รู้เลยแล้วหายไป
หาย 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 คือคือข้อ
<laughs> ครับ
ลักษณะเฉพาะของนักศึกษาระดับปริญญาเอกโดยเฉพาะปริญญาเอกนะครับ
ครับครับ ครับ ครับครับ
นักศึกษาจะมีภาระงานเยอะมาก
อ่ามีภาระหน้าที่ในภาระการงานเยอะนะครับ
ใช่ ใช่และแกก็จะหายไปอะไรเงี้ยนะ
ครับครับ
เราก็เลยปรับหลักสูตรโดยมีตั้งแต่หนึ่ง
ครับ ครับ
สอง สาม สี่อันหนึ่งต้องมาลงทะเบียนนะ
ครับ ครับ
มาเจออาจารย์มาเจออาจารย์ทุกครั้งแล้วก็มาทำวิทยานิพนธ์ต่อเนื่อง
ครับ แสดงว่านี่คือจุดเด่นใช่ไหมครับจุดเด่นของสาขานี้เลยว่าในเรื่องการทำวิทยานิพนธ์
จุดเด่นของ ใช่ครับ
เราแบ่งเป็นสี่ step
ใช่ครับ
นะครับเพื่อให้ step มันย่อยเข้าไป
ใช่ครับ
แล้วก็เพื่อให้ต้องการให้นักศึกษามา contact กับเราเรื่อยๆ
ใช่ครับ
เพื่อว่าถ้าเกิดเขาหลุดในขั้นตอนแรกเนี่ยมันยังแก้ทันถูกต้องไหมครับถ้าเกิดไปบางคนมาถ้าเกิดวิทยานิพนธ์เดียว
ใช่ครับใช่ครับ ครับ
เกิดบางคนเข้าขั้นสามขั้นสี่แล้วเนี่ยแล้วเอากลายเป็นไม่ใช่อาจารย์กำลังว่าเป็นประเด็นนี้ใช่ไหมครับอันอันนี้คือการดูแลนักศึกษาของเราว่า
ใช่ครับ ใช่ครับ
เราเราคิดมาเพื่อดูแลนักศึกษาตั้งแต่แรกๆอ่าเพื่อเขาอ่าเพื่อให้เขาเนี่ยไม่ตกหล่นไปไประหว่างทางหรือผิดหัวข้อไประหว่างทาง
ครับ ครับ ครับ
ครับ
ครับ ก็จะมีการดูแลอย่างดีครับมีมีตามติดเลย
อืม ครับ ครับ ครับครับ
นะครับเพราะว่าระดับบัณฑิตเนี่ยเราเราปล่อยไม่ได้ถ้าปล่อยไว้สักพักหนึ่งเนี่ยนักศึกษาจะหายและก็จะมีปัญหาทีหลัง
ครับ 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 ในส่วนของวิชาเห็นทราบว่ามีหลักสูตรเนี่ยห้าสิบสี่หน่วยกิตใช่ไหมครับ ตัวห้าสิบสี่หน่วยกิตในส่วนของของหลักสูตรที่เป็น ตัววิทยานิพนธ์ที่อาจารย์บอกว่ามีสี่ สี่ step
ครับ
เราเราเราแบ่งเป็น step ละกี่หน่วยกิตครับอาจารย์หรือหรือหรือยังไงครับตรงนี้หรือหรือว่าเป็นเป็นรวมเลย
เอ่อ เป็นหกหน่วยกิตครับหกหน่วยกิตครับหกสี่ยี่สิบสี่ครับ
ครับ ครับอ๋อหกหกสี่ยี่สิบสี่เลยนะครับ
ใช่ใช่ครับใช่ครับ
จะ step ละหก
ใช่ครับ step ละหกครับ
อ่าแต่มันก็ดีนะอาจารย์มัน follow ไปเรื่อยๆเนาะ
ใช่ follow ไปเรื่อยๆ
หนึ่งสอง
ใช่
สามและสี่เพราะฉะนั้นถ้าเกิดนักศึกษาเนี่ยเข้ามาแล้วก็ติดตามตาม
ใช่ครับ
step การเรียนการสอนของเราเนี่ยแสดงว่าในสองปี จบแน่นอน
ในสองปี เอ่ออย่างแย่สุดเลยคือเอ่ออย่างแย่สุดเลยคือช้าไม่เกินสองเทอม
เนี่ยครับ ครับ ครับ สองเทอมนะครับ
ใช่ครับไม่เกินสองเทอมเพราะ
อ ของเรานี่เรียน มีกี่เทอมครับอาจารย์ครับมีกี่เทอม
เอ่อหกเทอมทั้งหมดหกเทอมหกเทอมสัมพันธ์กับค่าเทอมเลยครับ
ถ้า หกเทอม ครับ
จ่ายค่าเทอมทุกเทอมเอ่อหกเทอมก็คือสองปี
<laughs> ครับ ครับ
สองปีเต็มครับเรามี summer
ครับ
summer แล้วก็เรียนภาคปกติก็
ครับ
หกเทอม
ครับแสดงว่าหลักสูตรมีหกเทอมแล้วก็ถ้าโดยส่วนใหญ่ที่เราพบในการเรียนถ้าจบช้าจะอยู่แค่เกินไปแค่ประมาณเทอมสองเทอมเท่านั้นเองใช่ไหมครับ
บวกลบไม่เกินปีหนึ่งเพราะว่า เราต้องเข้าใจบางทีเนี่ยอย่างอย่างข้อจำกัดของนักศึกษาตั้งแต่แรกก็คือมีภาระงานเยอะก็ในขณะเดียวกันเนี่ย บางทีเนี่ยพอทำไปสักพักนึงเริ่มมีความรู้สึกว่าไม่อยากทำเรื่องนั้นแล้ว
ครับ
อาจารย์ก็จะมีหน้าที่ในการตบให้ก็อยู่ลงอยู่ในร่องอยู่ในรอย
แสดงว่าเราก็ contact กับนักศึกษาพยายาม contact ให้ตลอดเลยใช่ไหมครับ
ใช่
ก็มีไลน์กลุ่มมีไลน์ส่วนตัวคุยกัน
ครับ
นะครับนี่เป็นข้อข้อข้อปกติของสาขาเราที่เราจะต้องตามอยู่ตลอดเวลา ในขณะเดียวกันตัวสาขาเองก็จะมีประชุมเทอมละหนึ่งครั้ง แล้วก็เราก็จะเชิญ อาจารย์ที่ปรึกษามาให้ข้อมูลว่านักศึกษาที่อยู่ในสังกัดตัวเองเนี่ยถึงไหนแล้วอะไรเงี้ยก็จะช่วยกันตามตลอด
ครับ ครับผมชอบมากเลยครับในส่วนของตัวจุดเด่นนะครับว่าเราแบ่งไปเป็นสี่ step ซึ่งเรามักจะเห็นเป็น step เดียวแล้วก็เป็นหน่วยกิตใหญ่ๆไปเลยใช่ไหมครับ
แล้วก็หายไปถ้าเป็น
แล้วก็หายไป แต่ตรงนี้ก็คือเป็นยุทธศาสตร์ที่ที่อาจารย์คิดด้วยใช่ไหมครับ
มันเป็นยุทธศาสตร์ของเราครับสร้างไว้
ครับครับ ครับแล้วในส่วนของ ในในอนาคตครับอาจารย์ในอนาคตเนี่ยเห็นว่าอาจารย์มีโปรเจกต์เกี่ยวกับในหลักสูตรด้วยไม่ทราบว่ามีหลักสูตรอย่างไรบ้างครับอาจารย์
ด้วยด้วยข้อจำกัดของ มาตรฐานปีห้าแปดมาตรฐานการศึกษาปีห้าแปดมันมันมีข้อจำกัดในเรื่องของอาจารย์ประจำหลักสูตรซึ่ง เรากลับมาวิเคราะห์แล้วเรามองว่าที่เราสามารถทำหลักสูตรปริญญาโทได้โดยใช้คณาจารย์ชุดเดียวกัน ก็เลย คิดที่จะทำหลักสูตรปริญญาโทสาขาวิชายุทธศาสตร์การพัฒนาภูมิภาคในน่าจะเปิดได้ภายในปีหน้าซึ่ง การเปิดรอบนี้ มันพร้อมกับการปรับหลักสูตรปริญญาเอกด้วยกันเพราะนั้นสิ่งที่ตามมาในปีหน้าคือผมจะเปิดเป็นภาคปกติก็คือเรียนจันทร์ถึงศุกร์เลย ใครสะดวกเสาร์อาทิตย์ก็มาเรียนแต่มีจันทร์ถึงศุกร์ด้วยก็ สะดวกสำหรับหลายๆกลุ่มโดยเฉพาะยิ่งกลุ่มของนักศึกษาต่างชาติเรามีนักศึกษาต่างชาติเกือบทุกรุ่น รุ่นรุ่นล่าสุดที่กำลังจะเปิดก็มีแล้วก็รุ่นก่อนหน้านี้ก็มีแต่เป็นนักศึกษาจีน
ครับอ๋อแสดงว่าตรงหลักสูตรเนี่ยมาจากส่วนหนึ่งที่เราได้รับข้อมูลได้รับข้อมูลว่าเขาสะดวกจริงๆเขาสะดวกเรียนธรรมดาด้วย
ครับเขามา full time
เขามา full time อยู่แล้ว
ตั้งใจ ทำไม่จบไม่กลับอะไร
ครับครับ
ไม่จบไม่กลับผมก็เลยมองว่าเอ๊ะเราน่าจะเปิดภาคปกตินะเพื่อที่จะรับ คนลักษณะแบบเนี้ยนักศึกษาลักษณะแบบเนี้ยส่วนข้าราชการหรือหัวหน้า หัวหน้าหน่วยงานทั้งหลายแหล่เขาอาจจะมาเรียนเสาร์อาทิตย์ก็เรียนไป
ครับ
ใช่ครับ
ครับ
ก็จะเปิด นี่ก็จะเป็นภาพของบัณฑิตที่ รับปริญญาในช่วงที่ผ่านมานะครับก็จะมีจริงๆนักศึกษาเรามีมีไม่เยอะเพราะว่าหนึ่งก็คือในลักษณะของปริญญาเอกด้วยนะครับ
ของเราเป็นกลุยสี
สีส้ม
สีส้มแล้วก็มีแถบ
แถบสามแถบ
สามแถบใช่ไหมอันนี้คือของเป็น ทางสังคมใช่ไหมครับ
ทางสังคมครับทางสังคมครับก็บัณฑิตส่วนใหญ่ที่จบไปก็เป็นหัวหน้าหน่วยงาน
ครับ
หลายหลายท่านนะครับมาเรียนเพื่อเอาความรู้ไปพัฒนาต่อยอด
ครับเพราะดูแล้วในหลักสูตรเองเนี่ยเป็นเรื่องพัฒนาภูมิภาคเพราะฉะนั้นเนี่ยจะเหมาะด้วยกับกับลักษณะผู้ที่อยู่หน่วยงานแล้วก็ดูแลในเรื่องต่างๆอยู่แล้วครับ
ใช่ครับ อันนี้ก็เป็น ที่รับปริญญาที่ผ่านมา
ครับ
รอบนี้ก็จบมีมีจบไปสามท่านแต่ว่าก็ยังไม่ได้รับปริญญานะครับก็ก็อาจารย์ณรงค์เจนใจ
ครับ
อาจารย์ของเราก็จบจบจากสาขานี้เหมือนกัน
ครับ
นะครับ ในขณะเดียวกันก็ มีอาจารย์ จากเรียนการสอนนอกจากพวกเราแล้วนะครับในมหาวิทยาลัยก็ยังมีคณาจารย์จากภายนอกที่เป็น เครือข่ายของเราอย่างเช่นศาสตราจารย์ดรมนัสสุวรรณ
ครับ
นะครับ ศาสตราจารย์ดรยุวัฒน์ยุวัฒน์เมธีซึ่งท่านเป็นอดีตอธิบดีกรมพัฒนาชุมชนก็ก็มาช่วยกันดูแลอยู่ทั้งจากการเรียนการสอนช่วยกัน ดูในเรื่องของหลักสูตร
ครับ
ก็ถือว่าเป็นคณาจารย์ที่ที่เป็น ผู้หลักผู้ใหญ่เข้ามาดูแลของเรา
ก็แสดงว่ามีลักษณะของอาจารย์จากผู้ทรงคุณวุฒิง่ายๆผู้ทรงคุณวุฒิจากภายนอกเนี่ยมาดูแล
ใช่ครับ
มามาให้ข้อมูลมามาให้ความรู้ด้วยครับ
ใช่ ครับ
ครับ ครับผม ในส่วนของหลักสูตรนะครับปีนี้ทั้งปโท ตัวนี้แสดงว่าหลักสูตรปโทจะเปิดทั้งเสาร์อาทิตย์และ
จันทร์ถึงศุกร์
จันทร์ถึงศุกร์นะครับแต่ปเอกแล้วครับอาจารย์ปเอกยังยังยังคงเดิมอยู่ไหม
ปเอกอ่าก็คือจะล้อกับปริญญาโทเลยครับมีทั้งจันทร์ถึงศุกร์แล้วก็เสาร์อาทิตย์ด้วยในอนาคต
ครับครับอ๋อก็คือจะมีแผนการต่อไปที่จะเปิดทั้งภาคปกติด้วย
ใช่ครับ
แต่เสาร์อาทิตย์เราเราเราเปิดอยู่แล้วนะครับแต่ก็เพิ่มของปโทเข้าไปนะครับเพื่อให้รองรับกับกลุ่มนักศึกษาจีนที่มีความต้องการว่ามาเมืองไทยทั้งทีมาเอาความรู้ทั้งทีเนี่ยเขาเขาไม่ได้สนใจเลยว่าจะต้องเรียนเสาร์อาทิตย์หรือปกติคือตั้งใจมาศึกษาเรื่อง จี เอ็ม เอส เรื่องยุทธศาสตร์การพัฒนาอยู่แล้ว เราก็จะเปิดรองรับในส่วนนักศึกษาจีนกลุ่มนี้ใช่ไหมครับ
ใช่ครับ
ครับทีนี้อาจารย์ไม่ทราบมีอะไรฝากกับท่านผู้ชมไหมครับ
ก็ขอประชาสัมพันธ์นะครับ ตอนนี้สาขายุทธศาสตร์การพัฒนาภูมิภาคในระดับปริญญาเอกเราเปิดรับสมัครไปจนถึงวันที่ยี่สิบสองมิถุนายน
ครับ
ที่จะถึงนี้นะครับก็ก็มีนักศึกษาสนใจจำนวนหนึ่งซึ่งหนึ่งในนั้นก็เป็นนักศึกษาจีนด้วยนะครับตอน ตอนนี้ยังอยู่ที่ประเทศจีนอยู่เลย ติดโควิดนะครับแต่ว่าเราสามารถจัดการเรียนการสอนโดยใช้ออนไลน์ได้ครับก็จนถึงวันที่ยี่สิบสองแล้วก็เปิดเปิดทำการเรียนการสอนในวันที่สี่ทุกรุ่นนะครับที่ที่กำลังเรียนอยู่ตอนนี้นะครับก็ ก็ขอประชาสัมพันธ์ตรงนี้นะครับขอประชาสัมพันธ์ตรงนี้ด้วยครับ
ครับ ครับในช่วงนี้นะครับ การรับนักศึกษาของระดับปริญญาเอกยังรับอยู่จนถึงยี่สิบสองมิยอนะครับแล้วก็เปิดเรียนนะครับอันนี้ก็คือทั้งปโทปเอกและปริญญาตรีภาคเสาร์อาทิตย์ด้วยนะครับเปิดวันที่สี่กรกฎาคมนะครับในช่วงนี้นะครับพอดีหมดเวลาแล้วอาจารย์ก็วันหน้าก็อาจจะขออาจารย์มาให้ข้อมูลเพิ่มเติมนะครับกับบัณฑิตหลายๆท่านที่มีองค์ความรู้เยอะแยะเลยมาแชร์มาให้ความรู้กับท่านผู้ชมนะครับ วันนี้ขอบคุณอาจารย์ทั้งสองท่านมากนะครับขอบคุณครับผม
สวัสดีครับ
ครับ ครับขอพักเบรกสักครู่นะครับเดี๋ยวเรามาตามในช่วงที่สองเป็นช่วงของ สำนักทรัพย์สินครับจะมาให้ข้อมูลเรื่องเกี่ยวกับทรัพย์สินเกี่ยวกับเรื่องการเช่าเกี่ยวกับเรื่องธุรกิจในมหาวิทยาลัยนะครับในช่วงโควิด สิบเก้า วันนี้ขอลาช่วงนี้ไปก่อนนะครับพบกันในช่วงสองสวัสดีครับ
ครับ